สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมา spoil ข่าวดีกับน้องๆ น้องๆจำที่พี่แป้งเคยบอกได้ไหมคะว่า map NARS จะกลับมา ซึ่งตอนนี้นะคะ map NARS ได้กลับมาแล้วจ้า พร้อมกับของฟรีมากมาย เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันค่ะว่าเขาว่ายังไงบ้าง ซึ่งข่าวเขาก็บอกนะคะว่า map NARS Color Quest เนี่ยได้กลับมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับป้ายนะคะ 19 ป้ายนั่นเอง พร้อมกับไอเทมฟรีมากมายเลย ซึ่งจะเปิดตัวนะคะในเดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎานี้เองค่ะ บอกเลยว่าใกล้มากตื่นเต้นนะ ซึ่งน้องๆคนไหนนะคะที่จำ map NARS Color Quest ได้เนี่ยก็คือแจกทรงผมสีชมพูสีทองนะคะ แจกทรงผมผู้ชายอู้เยอะแยะมากมายเลย ที่พี่แป้งเคยสอนไปตอนนู้นนั่นเอง ซึ่งเขากลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ปรับปรุงไปและบอกว่าจะมาเปิดในปีนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีไอเทมฟรีตามนี้นะคะน้องๆ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นฟรีจริงไหม หรือว่าสามารถรับได้แค่วันเดียว หรืออาจจะเสีย Robux นะคะ แต่ว่ามีของฟรีแน่นอน บอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆนะคะ แต่น้องผู้ชายก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ อาจจะมีของผู้ชายเพิ่มเติมมาก็ได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นกางเกงขายาวนะคะ พี่แป้งว่าก็น่าจะเป็นผู้ชายใส่แหละ คงไม่เป็นผู้หญิงใส่หรอกมั้ง แต่ก็จะเป็นแบบ 3D นะคะน้องๆ ไม่รู้ว่าจะถูกใจน้องผู้ชายกันหรือเปล่านั่นเอง และชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เขาหลุด spoil มาก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะน้องๆ ซึ่งจะเป็นของ limited ซึ่งปกติแล้วนะคะ นาจะเอามาขายนะคะ อาจจะเป็น 2 วัน 3 วัน 1 อาทิตย์ก็ต้องรอดูกันไปนะคะ ว่าจะเป็นของฟรีหรือจะเป็นของขายที่เป็น Robux นั่นเองค่ะ แต่บอกเลยว่าของสวยมากพี่แป้งซื้อแล้ว1คน ซึ่งตอนนี้นะคะ map ยังไม่เปิดให้น้องๆเข้าไปเล่นนะคะ อาจจะมาในเดือนหน้าหรือเดือนกรกฎาคมก็ต้องรอรุ้นกันไปแล้วค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพหลุดนะคะ ของภายใน map นะคะ ว่าจะเป็นอย่างนี้นะคะเฮ้ยสวยอะน่าเล่นมากเลยอะถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากได้ของฟรีจาก map NARS Color Quest จากพี่แป้ง ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามพี่แป้งและกดกระดิ่งด้วยนะบอกเลยว่าวันนี้มีคลิปของฟรีสุดเท่เท่ที่สุดตั้งแต่พี่แป้งทำ Roblox มาเลย รอติดตามนะคะ และก็จะมีของฟรีอีกมากมายเลย วันนี้ที่จะลงรอเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย